แต่งคือมีคนสองคนที่มันแต่งอะไรเงี้ยพวกแต่งเยอะ เออเราก็เลยยังเป็นคนส่วนใหญ่ เราเลยไม่ไม่มีความกดดันแบบนั้นเราคิดว่าสภาพแวดล้อมที่เปิดให้เห็นว่ามันมันมีความหลากหลายแบบนี้น่าจะช่วย
อ่าอีกสักคำถามไหมครับมีคำว่า
คือเมื่อกี้ที่พี่สุชาดาบอกว่าเอ่อรู้สึกเป็นห่วงเหมือนกับว่าคนที่เป็นแม่เขาจะมีเอ่อความกดดันทางสังคมทั้งหลายๆอย่างความเป็นผู้หญิงแล้วจะทำให้ เอ่อไม่ไม่ลงกับสามีก็ไปลงกับลูกอย่างเงี้ยค่ะนี่เราเราก็คุยกันมาถึงเรื่องกระแสต่างๆนานา ทีนี้ก็เลยกลับมาถามตัวเองว่าเออมันจะต้องมีการทำอะไรไหมเพื่อไม่ให้สิ่งพวกนี้เกิดขึ้น ต่อไปอีกเป็นวงจรอุบาทต่อไปหรือว่าพี่ๆคิดว่าเออเพราะว่าตอนนี้สังคมเรามันเริ่มเปิดแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงและเหมือนกับเปลี่ยนไปในทางที่ดีโดยปริยายหรือว่ามีความคิดเห็นว่ายังไงคะ
ประมาณธรรมะจัดสรรนะจริงๆโลกมันเปลี่ยนไปจริงๆที่จะบอกว่าต่อไปเนี่ยแม่ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เรียนหนังสือเลยเนี่ยจะน้อยลงน้อยลง เพราะนั้นแม่ที่เรียนหนังสือหรือเข้าโรงเรียนอย่างน้อยชั้นประถมเนี่ย จะถูกกล่อมเกลาด้วยมาตรฐานอะไรบางอย่าง นะคะมาตรฐานของความเป็นแม่ที่ดีอะไรที่เป็นแห่งชาติที่เป็นกระแสหลักทั้งหลายนี่แหละ แม้กระนั้นนะคะ การได้ถูกกล่อมเกลาเนี่ยในระบบอะไรบางอย่างแบบนี้เนี่ย แม่ที่จะ ที่จะระบายความเครียดจะกดดันจะอะไรกับลูกที่เป็นในเชิงความรุนแรงทั้งวาจาและก็ ความรุนแรงทางร่างกายเนี่ยก็จะลดน้อยลงเพราะว่าการศึกษาเนี่ยมันจะดีจะชั่วยังไงก็แล้วแต่ แม้แต่เราพูดได้ว่าการศึกษาไทยนี่ล้มเหลวมากเลยนะที่ทำให้คนคิดไม่เป็นเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะดิ้นออกจากกรอบหรือหาทางเลือกอื่นๆแม้กระนั้นน่ะการศึกษาที่ล้มเหลวอันนี้มันได้สร้างมาตรฐานอะไรบางอย่างในการคิดนะคะ แพทเทิร์นในการคิดอะไรบางอย่างซึ่งเป็นแบบ civilize อะ
อืม
เป็นแบบ civilize ค่ะตอบสั้นๆ
อันนี้ขอเสริมพี่สุชาดาแล้วก็ตอบน้องเกดไปในตัวเลยนะครับเรื่องของที่บอกว่ารัฐจะมารณรงค์ให้ปั๊มลูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะคืออย่างอย่างที่บอกว่าในสมัยจอมพลปเนี่ยมันได้ผลเพราะว่าอัตราการรู้หนังสือหรืออัตราการการเข้าศึกษาของผู้หญิงนะฮะและรวมถึงค่านิยมสมัยนั้นเนี่ย มันไม่ได้สูงเท่าปัจจุบันคือถ้าเราถ้าเราดูแนวโน้มอย่างตัวอย่างประเทศที่ชัดเจนที่สุดก็คือจีนในตอนนี้นะฮะ คือช่วงหนึ่งที่บอกว่าเอ้ยผู้หญิงแบบห้ามมีมีลูกให้จำกัดหรืออะไรเงี้ยแต่หรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆเราจะเห็นว่าพอผู้หญิงจีนเข้ามามีบทบาททางสังคมแล้วก็ได้รับการศึกษาที่สูงขึ้นเนี่ยฮะอัตราการแต่งงานหรือมันถูกชะลอลงแล้วก็รวมถึงว่าอัตราการแต่งงานเนี่ยมันหรืออยากการหย่าร้างเนี่ยคือการไม่ทนหรืออย่างอย่างที่พี่สุชาดาบอกว่าพอผู้หญิงเริ่มพึ่งพาตัวเองทางเศรษฐกิจได้เนี่ย เขาไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่ในกรอบอะไรที่รัฐรัฐจัดให้อีกแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้สิ่งที่นำเข้าเยอะที่สุดของจีนก็คือว่าผู้หญิงนะฮะที่เข้าไปแต่งงานกับผู้ชายจีนอะไรเงี้ยมันเราจะได้เห็นข่าวแปลกๆเช่นแบบว่าการประกาศหาคู่ให้กับตำรวจจีนหรือว่าอ่าเรื่องของการนำเข้าเจ้าสาวจากประเทศที่กำลังพัฒนาหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
นั่นเป็นเรื่องชนชั้นนะ
นะครับใช่
เป็นเป็นเรื่องชนชั้นและความสามารถทางเศรษฐกิจในขณะที่ผู้หญิงอย่างเช่นในจีนเนี่ยเราคิดว่าผู้หญิงจำนวนมากซึ่งออกมาสู่การทำงานข้างนอกแล้วก็เขาก็ไม่พร้อมจะไปแต่งงานเป็นเมียของชาวนาจีน
อืม
ชาวนาจีนก็ต้อง
แบกรับใช่
นำเข้าผู้หญิงซึ่งมาจากเวียดนามหรือฟิลิปปินส์หรือว่าอย่างในเกาหลีใต้ก็เหมือนกันผู้ผู้ชายซึ่งคือผู้หญิงก็ก็เราก็จะเห็นเขาก็อาจจะไป คบกับเอ่อคือมัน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 มีกรอบเรื่องความสัมพันธ์เชิงชนชั้นแบบนี้เข้ามาแล้วถ้าผู้หญิง หลุดออกไปตรงนั้นแล้วเราคิดว่า
อืม นี่ผมอยากถาม วิทยากรนิดนึงว่าข้อมูลเกี่ยวกับ วันแม่ครับ ในอย่างน้อยใน Southeast เราเนี่ยมันมีประเทศไหนบ้างที่ที่มีวันแม่ไหมนอกจากไทย อันนี้คือข้อแรก
สิงคโปร์มีเนาะ
สิงคโปร์มีวันแม่
สิงคโปร์มี
กับกับข้อที่สองนี้ลองจะถามถามวิทยากรทั้งสามท่านนะครับ
มาเลมาเลเซีย
ว่าไอแนวคิดของคำว่าความเป็นแม่เนี่ยมันยังติดอยู่กับกรอบของความเป็นชายกับหญิง ตอนนี้ในข้อมูลที่มีพี่ที่มีอยู่ในหัวตอนนี้ เหมือนกับว่า คนหลายๆกลุ่มที่มี กำลังพูดเรื่องสิทธิความหลากหลายทางเพศเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่อง กรอบความคิดแค่มีชายและหญิง
อืม
มันค่อนข้างจะจะแย้งกันไงคือถ้าเกิดเอาเรื่องของคำว่าความเป็นแม่ขึ้นมาปุ๊บแล้วกลุ่มคนที่อาจจะเป็นเป็นเกย์ เป็นเลส